โอเค มาต่อกับ Black Mesa นะครับ part ที่ 17 นะ ต่อจากครั้งที่แล้วเราออกจาก portal ทางนี้ แล้วก็ ได้หยุดคลิปไปนะฮะ เพราะว่าด่านยาวมากก็เลยต้องวิ่งเล่นนะ โอเค ได้ของคืนมาเยอะเลย โอเค ได้แบตเตอรี่ด้วย เดี๋ยวเราจะดึงไอ้นี้เข้ามานะ รู้สึกว่าต้องใช้ไอ้แท่นโดดๆนี่ ได้ใช้อยู่แล้วล่ะ มันให้เราไอ้นี่ เดี๋ยว มันศูนย์มันจะไม่ตรงนิดหน่อย เราต้องขึ้นไปบนนู้น ถูกไหมนี่ไง โอเค ผมว่ามันต้องมีอะไรระหว่างทางเว้ย ถือลูกซองรอเลยระยะนี้ได้ใช้แน่นอน ทางนี้เดี๋ยวมันมีระเบิดด้วยเว้ย เดี๋ยวนะแป๊บนะ ขอแย้มๆดูก่อน มันจะมีตัวอะไรมาเซอร์ไพรส์ไหม อ๋อ นี่ไงมันนอนอยู่นี่ เห็นได้ยังไง ไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย แล้วเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่ได้ reload ลูกซองไว้เหรอ <laughs> ดียิงทัน อ๋อ นี่ไงมันให้ขึ้นมายิงไอ้นี่ อ๋อ นี่ก็จะเปิดเว้ย มันมี3จุดถูกไหม เรายิง อ๋อ มี2จุด ก็นี่ไง นี่ละหนึ่ง โอเค เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไร แสงมันสวยๆดีนะ โอเคครับ มา เข้ามาในนี้กันแล้ว ควรถือลูกซองนะ จริงๆ ระยะนี้ โอเค พามานี่ โอเค โอ้ อะไรกันนี่ มีคนบอกนะว่า ด่านเซนไม่เหมือนอยู่ดาวแพนโดล่าในเรื่องอวตารนะ มันเหมือนจริงๆนะ ผมว่าเหมือนนะ ได้อยู่นะ อารมณ์คล้ายๆกัน ไป ปึ๊บลงนี่ โอ้ อะไรกันเนี่ย มี puzzle แน่นอน เดี๋ยวก่อน โดดไปนู่นก่อนเว้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ขอดูอะไรก่อน นี่หรือเปล่า มันเป็นเหมือน อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว มันเชื่อมไปไหนกันวะ อ๋อ นู่นเปล่า เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ นี่หรือเปล่า นี่ นู่น เหมือนเป็นประตูเว้ย นี่ ประตู ก็คือ เดี๋ยวนะ มันต้อง ตีไม่ได้ด้วย เหมือนเราต้องไปเปิดไอ้เนี่ย ไอ้ที่ ไอ้เห็นไอ้เส้นๆนี่ไหม เนี่ย เราต้องไปเปิดแน่นอน โอเค น่าจะมี3ที่ด้วย งั้นเราไปดูกันดีกว่า ที่แรกครับ มาตรงนี้ นี่ โอเค ลงมาแล้ว เฮ้ย มีอะไร ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ชุดเกราะอีกเหรอ เดี๋ยวนะเรากำจัดไอ้ตัวนู้นก่อนเว้ย นี่มันน่ารำคาญ เกาะเยอะขนาดไหนโดนพิษขนาดนี้ยังไม่ตาย โอเค แล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆดีนะทางแยกมันไม่เยอะมากเว้ยตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยวผิดอันโอเคทางนี้ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว เยอะไปนะบางที เยอะไปนะบางที ใช้หน้าไม้ดีกว่าเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าไงมันแรงอะ ขึ้นนี่แน่นอน โอเค โอ้ยังมีเหรอ เดี๋ยวผิดปืนแป๊บนึงผิดปืนนะครับผิดปืนแป๊บนึง โหลดนานมาก ชักกระสุนนานมาก ไอตัวนั้นยังไม่ตายอีกเหรอโอ้โหอึดมาก เดี๋ยวนะแล้วเราต้องไปไหนต่อทางนู้นหรือเปล่า โดดถึงอยู่นะ โดดถึงอยู่นะ โอเค โอ้ยเดี๋ยว ตอนแรกไม่เห็นมี เอาเสียงปืนหาย <laughs> เสียงปืนหายโหลดไม่ทันโหลดเสียงปืนไม่ทัน นี่ไงเปิดแล้ว แล้วก็อ้าวเฮ้ยกลับมานี่พอดีเลยนั่นไง เฮ้ยมันวางเส้นทางดีนะเว้ย ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะเราเปิดที่แรกแล้วคือตรงโน้น เพราะงั้นเดี๋ยวเราไป ที่ที่สองกันดีกว่า ที่ที่สองรู้สึกจะเป็นทาง นี้นี่ วิ่งได้วิ่งเลยครับ ไม่มี stamina ภาคนี้ มันพาขึ้นไปไหนอีก ขึ้นมานี่โอเค เหมือนเขาบังคับทางด้วยนะมันดีตรงนี้แหละ เดี๋ยวนะตรงนู้นเหรอ save ก่อน <laughs> เผื่อโดดไม่ถึงกันไว้ก่อน โอเค ถึง แล้วนี้อะไร ยิง ไม่ได้เหรอ อ๋อเรา อุ้ย อ๋อไอตัวนี้ โอ้โหเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นนะพ่อใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห ขึ้นนู่นแน่นอนอะ แต่ว่าขึ้นได้หรือเปล่าได้ดิได้ดิโอ้โหวางมาขนาดนี้ โอ้โหอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ทำไมเยอะจังเลย ตัวลิ้นยาวเยอะจังเลย มันวางเส้นทางได้แบบเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อมันอยู่ตรงนี้ โอ้ ตาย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 ตาฉัน เห็น ตรงนู้น มันซูมแล้วยิงไม่ได้นะเผื่อใครไม่รู้ มันกดซูมแล้วกดยิงไม่ได้นะฮะ ทางนี้แน่นอนเอ้ย ตายปะตาย โอเค ขอลูกซองมั้งเอ้ย มันกินกระดูกแล้ว โอเค ไม่อยากยิงเท่าไหร่หรอกเปลือง แต่มันต้องยิงไง เคลียร์ทาง อันเน่หยุดทัน หยุดทันหรอก หยุดทัน หยุดทัน เป็นนิสัยเสียเลยเนี่ย ยิงหนึ่งตัวแล้วต้อง reload เดี๋ยวเฮ้ย นี่ไง แล้วมันก็วางเส้นทางกลับมานี่ โอ้โห ทำโคตรดี ชาร์จพลังก่อน โอเค มีอีกหนึ่งที่นะ นี่ไง มันไปทางโน้นไหม เพราะงั้นเดี๋ยว เราก็ต้องไปทางโน้นหรือเปล่า รู้สึกมันมีทางโน้นด้วยนะ นี่ไง โอเคครับ ที่สุดท้ายมา ไปทางนี้ แน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะ โคตรเกลียดเลย ไอ้ระเบิดเนี่ย แม่งเอ้ย ต้องหลบเลเซอร์อีกแล้วครับ โอ้โห บนโลกไม่พอนะ มาเจอบนอวกาศอีก คือมันเป็นระเบิดเลเซอร์เว้ย คือถ้าไปโดนมันจะระเบิดทันที แล้วไอ้พืชพวกนี้ไอ้แดงๆเนี่ย คือยิงแล้วมันระเบิดด้วยเว้ย เอาง่ายๆห้ามยิงอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ห้ามโดนอะไรเลยอ่ะ กด F6 รัวๆ ผมบอกเลย <laughs> กันไว้ก่อนเว้ย คือต่อให้เราหลบหมด แต่ถ้าศัตรูโดนก็ไม่เหลือเหมือนกันนะ โดนถือว่าโดนเหมือนกันนะ นี่ไงเห็นไหม โคตรเกลียดเลยด่านแบบเนี้ย ก็ชอบจะใส่มากันนะ เหมือนแบบมึงเก่งกับการนี่แล้วใช่ไหม งั้นเจอกับดักระเบิดกูอะไรอย่างงี้ นั่นไง วันนี้จะผ่านไหม <laughs> วันนี้จะผ่านตรงนี้ไหมเนี่ย ไม่เงย แบบอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยมันชอบใส่ตัวนี้มาเว้ย แล้วมันก็ป่วนเรา บางทีเราหลบพ้นแล้วแหละ แต่ว่าแม่งแบบมีตัวนี้มาน่ารำคาญ นั่นไง ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ต้องผ่านตรงนี้ให้ได้เดี๋ยววะ ไก่แค่เส้นบนพื้นเนี่ย มันเป็นอะไรนักหนาฮะ กด F6 นะอะ อะ ตัวนี้ด้วย มึงอย่าเดินมา กูรู้มึงจะทำอะไร เข้าโหมดจริงจังแล้วผมอะ มา F6 ไป อะ จะไม่โดนสักเส้นเว้ย ข้างหน้าต้องมีอีกเชื่อผมไหม ข้างหน้าต้องมีตัวนั้นอีก มันยิงแม้แต่อันเดียวไม่ได้เลยจริงๆนะ มันเชื่อมระเบิดมันเชื่อมต่อกันหมดเลย ดูข้างหน้ามีตัวนี้อยู่เว้ย พยายามยิงแบบปานีตเลย ไม่ให้โดนในพืชข้างหลัง ไม่งั้นระเบิดบึ้มแน่นอน ไม่กล้ายืนเลยไอ้ชิบหายแม่งเลย อะไรเนี่ย โอ้โห ชอบใส่ด่านแบบนี้มาไม่รู้เป็นอะไรกัน อะไรนั่นตัวระเบิดด้วยนั่นข้างหน้านั่นเห็นไหม ตัวระเบิดด้วยนู่นน่ะ เอ้ยไม่ใช่ระเบิดตัวธรรมดานี่หว่า โอเค ผมย่องไปดีกว่า มันหลับกันเพียบเลยเว้ย แต่ยิงตรงนี้ไม่น่าเป็นอะไรแล้วปะ ผมย่องไปดีกว่านะ ไม่รู้นะว่าจะไอ้นี่หรือเปล่า เดินมาตรงนี้น่าจะระเบิดได้แล้วแหละนะ ยิง เลยละกัน เออ โอเคไป ออกออกโอ้ยกว่าจะผ่านให้บ้าเอ้ย ทำเอาหายใจ หายใจไม่ทั่วท้องเลย ชิบหายเอ้ย โอเค เปิดละไป ตัวนี้ดักอีกเหรอ โอ้โห ดักเก่ง ดักเก่ง ไป ลูกซองกูหมดเลยชิบหาย ใช้ปืนกลแทนแล้ว อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย ขี้เกียจกด F6 โอเค เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นเหมือนผมเห็นอะไร เพียบ เพียบเลยจ้า เพียบเลยจ้า น่าจะเยอะอยู่ น่าจะเยอะอยู่แหละ ไอตัวนี้หนีไปก่อน มันชอบจิก มันชอบจิก ไอตัวนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ย ไอตัวนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ย โอ้โห โอเค ได้กระสุนเพิ่มครับ ไอ้นี่มันทำอะไรได้วะ อุ้ย พอแล้ว พอแล้ว เสียเลือด โอเค มันน่าจะไปทางนี้นะ โอเค เราโผล่ตรงนี้ละ จะอยู่กันเยอะนะดูอุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอตัวนี้ตัวใหม่เฮ้ย ไอตัวนี้มีเกาะ ไอตัวนี้มีเกาะเว้ย โอ้โห อ้าว โอ้โห ตายท่ายากซะด้วย โอเค ฝั่งนู้นต้องมีของ นี่ไง มีของจริงด้วย ได้คืนมาเยอะ ได้คืนมาเยอะ ผมไม่ไว้ใจตัวเนี้ย ยิงมันก่อนเลย เดินใกล้ๆก็จิก ไม่ไว้ใจละ ยิงให้หมด ไอตัวนี้หนีได้ ไม่ต้องยิง โอเค ได้ เมื่อกี้ได้ลูกซองมาคืน กระสุนลูกซองคืน มีเกราะ อย่าเข้ามา ไอตัวมีเกราะอย่าเข้ามา โอเค ไอ้นี่มันเหมือนตัวแม่มันเปล่าวะ ของไอตัวที่มันชอบกระโดดเกาะหน้า น่าจะใช่นะ อุ้ย มีเกาะอีกแล้ว มีเกาะอีกแล้ว อย่าเดินหนีสิ เออ นั่นแหละถูกต้อง ชอบเดินหนีแล้วกูยิงไม่โดน ไอ้นี่โดนไม่น่าจะเป็นอะไรนะไม่แค่สแกนเฉยๆคิดว่าอย่างนั้น โอเค สำรวจครบแล้วตรงนี้ไปต่อเลย เดี๋ยวคลิปจะยาว มีตัวระเบิดเหมือนเห็น ตัวมีเกาะ เฮ้ย เอาข้างหลังด้วยเหรออ๋อไม่เห็น มาจากไหน เฮ้ย นี่ไง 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 เห็นไหม มันช็อตเราเว้ย มันช็อตเรา ไม่เห็น ตอนแรกไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆ reload กัน เยอะจังวะ ไม่ไหวแล้ว ควักปืนกลเลยแล้วกัน กระสุนเยอะ ใช้บ้าง ดีผมไม่ได้ใช้ ทางนี้มันโผล่ไปไหนอะ อันนี้ลงล่างแน่นอน เราต้องไปฝั่งนู้น โอเค ดีมันวางเส้นทางไม่งงเท่าไหร่เว้ย มีลิ้น มีลิ้น เอ้ย มีที่ชาร์จเกาะ แจมอย่างเงี้ย เต็ม รถเกาะก็ลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ จริงๆ อ๋อ เราลงล่างอยู่ดีเว้ย โอเค ได้อยู่ เอ๊ะ อะไรนะ ตรงนี้ เดี๋ยว คริสตัล3ที่อย่างนั้นเหรอ ข้างล่างนั่นมีปลาแน่นอน ฉันเห็นแล้ว ข้างล่างนั่นมีปลาแน่นอน โดนมั้ยน่ะ โดนมั้ยน่ะ ต้องฆ่ามันก่อน เผื่อเราตกน้ำไง เผื่อเราตกน้ำไง ยิงมันไว้ก่อน น้ำลึกด้วยนะ บอกเลย โคตรกลัวเลยโลกน้ำลึกเนี่ย เราต้องไปทางโน้นหรือเปล่า แล้วก็ โอเค แล้วก็ ทางนี้ นั่นไงมี portal โอ้ย เดี๋ยวมีตัวมีเกาะ ดักรอเลยนะมึง โอ้โห โอเค มา ทางนี้ไม่มี portal เหรอ รู้สึกมัน อ๋อ มันให้ไปนู่นก่อน โอเค ได้ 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 ได้อยู่ แล้วตรงนู้นก็จะเปิด โอเค มีใบไม้รองรับมาอยู่ไม่เป็นไร ปั๊บ โอเค ที่ น่าจะหมดแค่นี้ปะ โอ้ย เห็นนะจ๊ะ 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 มันต้องยิงตามันอะ ยิงตัวไม่ได้เว้ย มันมีเกาะ ไอ้นี่ยิงได้ไหม ยิงไม่ได้ <laughs> ของประกอบฉาก เห็น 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 อ้าว ติดเฉย อ๋อ มีทางขึ้นให้ นี่ไง กระโดดไปฝั่งนู้น แค่นี้ก็เอา เอาเลยได้เอาหมดเลย โหลดฉากนานมาก ด่านมันสวยต้องเข้าใจนิดนึง เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมพืชขยับได้ด้วยอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไร โอ้โหทางนี้ไปไม่ได้มันปิด แล้วเราต้องไปทางไหนวะ คือมันขยับได้ด้วยสยองที่ไหน โอ้ถูกทางใช่ไหม ถูกทางใช่ไหม โอเคน่าจะถูกแหละมาขนาดนี้แหละ แล้วก็ขึ้นนู่นหรือเปล่าอ๋อโอเคขึ้นนู่นขึ้นนู่น แล้วเราต้องขึ้นทางไหน ทางนี้หรือเปล่าทางนี้แหละ โอ้ยตก ไม่โดดแล้วไม่ขึ้น ขึ้นยังไงวะเนี่ยเอา โอเคได้ละ แล้วก็ไปทางนู้น ตกสูงไม่เจ็บ ทางนี้หรือเปล่าวะ เราต้องลงนี่หรือเปล่าวะเดี๋ยวดูทางนี้กันนะไปได้ไหม ไม่ได้แปลว่าต้องลงแล้ว น่าจะลงแล้วล่ะ โย เออ อะไรเนี่ย รีบขึ้นก่อนรีบขึ้นก่อนรีบขึ้นก่อน อย่าจับขากูนะ โอ้โหอีกแล้ว อีกแล้ว น้ำอีกแล้ว แล้วมีดอกอะไรด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันดึงเราลงไป ยิงได้ด้วยนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีปลาใช่ไหม ดูปลาก่อนไม่มีปลาใช่ไหม ไม่มีนะเออไม่มีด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 ี ไม่มีปลาไม่มีปลา ดำน้ำได้อยู่ โอเคไป นี่ก็น้ำอีกแล้วเหรอ โอ้ยตายปลาเยอะเหลือเกิน เห็นไหมเนี่ยว่ายอยู่ข้างล่างสองตัวนะยิงไปหนึ่ง มันไปก่อน โดนไหมนะ กูยิงโดนไหมนะ คือต้องยิงไงไม่ยิงไม่ได้ อยู่เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวลองไปนี้กันนะ โอเคโอ้ยเจอของเจอของว้ายตกน้ำตกน้ำตกน้ำเอาขึ้นไปเออเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป โอ้ย F6 F6 รัวปุ่ม F6 แล้วเนี่ยกูไม่กลัวในขนาดนั้น ทางโน้นโอเคเออก็ไม่ต้องยิงก็ได้นี่หว่าโถ เปลืองกระสุน โอ้ยโหลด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 ฉากโหลดฉาก โอ้ โอ้ อะไรกันนี่ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋ออันนั้นของ ขอหน่อย เดี๋ยวมีปืนไหนยังไม่ reload บ้าง reload ก่อน โอเค ได้มาหนึ่งนัด ลูกซอง ไม่ให้ลูกซองกูเลยเหรอ ปืนอื่นเต็มหมดแล้ว โอเค ชาร์จเกาะก็เต็ม เติมเลือด เต็ม โอเค น่าจะไปทางนี้นะ มีระเบิดด้วยวะ ยิง อ๋อ ระเบิดทางให้เรา เราไม่ดำน้ำอีกแล้ว โอ้โห ดำเยอะเหลือเกิน ดำเยอะจะเป็นนิโก้เลยยิบหาย มันคนละดำ โอเค ต้องลง น่าจะต้องลงนะ นี่ไง ระเบิด ยิงระเบิดเปิดได้ แล้วคือเดี๋ยวลงไปยังไงน่ะ มีปลา เอ้ย มีปลา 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 ขึ้น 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 ขึ้นก่อน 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 โอ้โห โอ้โห มีปลา มีปลาดัก มีปลาดัก ปลาดัก แล้วยิงบนผิวน้ำมันไม่นี่เหรอวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 จม จม จมแล้ว กูจมแล้ว ปลาตายหนึ่ง ตายสอง ตายสอง ตายยัง หงายท้อง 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 โอ้โห ตายแล้วกู หล่นเลยขนาดนี้ แล้วอะไรเนี่ย โอ้โห ขวางกันเยอะเหลือเกินนะ ดอกไม้กินคน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ยิงอันนี้ก่อน โอเค แล้วมันไม่มีให้หลบให้อะไรเลยวะ เดี๋ยว ขอดูก่อนนะ ทางไหนมันน่าจะใช้กระสุนน้อยที่สุด ทางนี้แล้ว มันยิงได้แหละ ไอเนี้ยมันยิงได้เว้ย มีจับขึ้นเพดานแล้วมีจับขึ้นไอ้นี่เหรอวะ จับลงน้ำ ขยันหา ศัตรูเหลือเกินนะ ผู้พัฒนา น่าจะโดนได้แหละ โอเค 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 แล้วก็ ทางนี้มันน่าจะมีเหมือนกันนี่ไง เอ้ย อะไรเนี่ย เอา ตายกันให้หมด โอ้โห ตายแล้ว เติมเลือดเติมเกาะว่ะ โอ้โห อยู่ด้วยกันด้วย โอ้โห รู้สึกเฟรช อุ้ย เอา ไหนว่ามีเจ็ตแล้วทำไม <laughs> ขาหักเฉยเลย โอ้โห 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 เดี๋ยว ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะฮะ น่าจะยาว โอเคครับ ก็อย่าลืมติดตามผมนะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผม โอเค เราเจอกันใหม่ครับ กับ Black Mesa บ๊ายบายครับผมวันนี้